สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วนะครับ Ruby ได้มาอยากจะเปิดหา Ranger หรือว่าเปิดเกียร์อันนี้ตามสบายเลยนะครับ collabo เดือนสิงหาคมเนี่ยมาวันศุกร์ที่ 31 นะ ฉะนั้นเนี่ยยังเหลือเวลานะครับในการเก็บสะสม Ruby จากการปิดลีก PVP นะครับเสาร์ที่ 18 กับเสาร์ที่ 25 นะ collabo ใหม่มาศุกร์31 นี่ถือว่าดีนะ เพราะว่าวันเสาร์อีกวันเดียวเนี่ยก็ได้ ruby จาก PVP นะครับจากนั้นก็บริหารกันให้ดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดด้วยตั๋วกาชานะครับ ruby เนี่ย ID รองของผมเนี่ยเป็นสายฟรีทั้งหมดนะ ต้องเก็บ ruby แล้วนะครับ อยากจะมี ruby นะครับอย่างน้อย 600 นะครับในการเปิดประเดิม collabo Ranger ประจำเดือนสิงหาคมนะครับฉะนั้นเปิดด้วยตั๋วก่อนนะ ซึ่งตั๋วนะครับก็เป็นการฟาร์มนะจาก Stage Event นะครับ แล้วก็ตัวเกมแจกเป็นรายวันนะครับ ซึ่ง Stage Event เนี่ยมันจบวันอังคาร 10 โมงเช้าใช่ไหมแต่เพิ่มโอกาสมันจะหมดอยู่แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะฉะนั้นขอเปิดทิ้งทวนสักนิดนึงนะครับ ตามล่าหาเจมส์ม่วงเท่านั้นที่เราต้องการนะครับ โอเคมาลุ้นกันดีกว่า ID หลักนะครับ มีอยู่ 10 ใบ เจมม่วงเท่านั้นนะ ไม่มีตัวอะไรที่ต้องการแล้วนะครับสำหรับ ID หลักนะครับ อ่ะถ้าได้โคนี่บินมาโอเค จะได้มาทดสอบ combo กัน เล่นๆนะครับ เจมม่วงเจมม่วง โอ้โห สมชายสายลับนะครับ 8 ดาวมาเลยทีเดียว ก็คงเอาไปย่อยทิ้งนะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ Ranger ตัวแบบนี้นะครับ ไปย่อยเอาคริสตัลดีกว่า รอบสุดท้ายเจมม่วง โอ้โห ม่วงเหมือนกันแต่เป็นนักบูไซมอน มาเปิดกันต่อที่ ID 2 นะครับ น่าจะมี 10 ใบเหมือนกันนะ ID 2 ก็อยากได้เจมม่วงนะครับอ่ะมีอยู่ 10 ใบนะครับ โอเค มาลุ้นกันเจมม่วงจะมาหรือเปล่า ได้ตัวอื่นก็ไม่ค่อยดีใจเลยนะ เพราะว่าทีมเนี่ย Ranger ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ID นี้นะครับ ก็เล่นมา 2 ปีนะครับ ก็ถือว่าเปิดได้ Ranger ตัวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่หลังๆมันไม่ค่อยได้ โอ้โหแชมเปญมาอีกแล้ว ไม่ได้ใช้นะครับ ID นี้นะครับ Ranger เพียบเหลือเกินนะ ขนาดโตมัสนี่แบบว่ายังหลุดทีมหลายตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้ทีมที่มันสมดุลที่สุดนะเจมโอ้โห มูนมาอีกแล้ว โอ้ยเพิ่มโอกาสที่มาเยอะเหลือเกินนะ คือถ้าเกิดมันเป็น Ranger แบบตัวดีๆหน่อยเนี่ยผมว่าหลายคนเฮนะครับ เพราะว่าเจ้าบลูมูนเนี่ย drop ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่ารีวิวให้ดูไปแล้วนะ ไปดูคลิปกันได้นะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับ ID นี้เพิ่งเปิดไปนะ สงสัยจะมีแค่ 5 ใบนะครับ ก็โตก๊อปปี้จระเข้อะไรพวกนี้นะครับ ได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคมาลุ้นกันครับ มี 5 ใบเท่านั้น จะได้เจมม่วงหรือเปล่าถ้าไม่ได้เจมม่วงขอตัวเก่าๆดีๆสักนิดนึงนะที่ยังอยากได้นะครับ โหนี่เศรษฐีนะครับดาวินชีบอสจระเข้พวกนี้อยากได้หมดเลยแต่ยังไม่มีสักทีนึงครับ โอ้โห พูดไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อออกเป็นบราวเทพประยุทธ์นะครับมาเปิดกันต่อที่ ID 4นะครับ ID นี้อยากได้ตัวอะไร บราวตัวตลกID นี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็ ตัวของเจมม่วงมาหน่อยแล้วกันนะ เจมม่วงกับบราวตัวตลก ยกเลิกมันสัก 4-5 ทีพอแล้วกันนะ มาขอแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับตัวที่เหลือมีหมดแล้วครับ จัดมาให้หน่อยเธอฮึบ โอ้โห ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะ มาเปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับ ID นี้ มีหมดแล้วนะครับมีหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยก็ขอเจมม่วงอย่างเดียวแล้วกันนะ มาลุยกันดีกว่าครับมีกี่ใบ5ใบ คือ ID หลังๆของผมเนี่ยมันเพิ่งจะเปิดไปนะครับก็เดี๋ยวได้เปิดอีกรอบนึงนะ จบรอบของ State Event นะครับเดี๋ยวเปิดกันอีกทีนึง แต่ว่าการเพิ่มโอกาสเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เจมม่วงแล้วถามว่าเจมม่วงจะกลับมาเพิ่มโอกาสอีกไหมน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมีโอกาสนะโอ้โหพีโก้เลยทีเดียวนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 6 นะครับ ID สุดท้ายแล้วนะครับID นี้นะครับ จระเข้ ตัวตลก ID นี้มียังไม่รู้นะ เจมม่วงเอามาเจมม่วงแล้วกันนะเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็เอาเจมม่วงมาแล้วกันเปิดเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เดี๋ยวบทจะมามันมาเองนะหลายคนเปิดตั๋วนะครับแค่5ใบแล้วได้เจมม่วงโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าโคตรจะโชคดีเลยนะโอ้โหเจมเหมือนกัน แต่เป็นเจมโมซาร์ท คนละเจมเลยนะอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสสุดท้ายนะครับของเดือนนี้เนี่ยผมคงจะเปิดนะครับด้วยตั๋วกาชาอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นการเอาตั๋วจาก State Event นะครับเดี๋ยวจบ State Event เนี่ยคงจะเปิดตั๋วกันรวดเดียวนะครับทั้ง6 ID นะส่วน Ruby นะครับ ID 2 3 4 5 6 นะครับก็เก็บยาวๆแล้วนะเพราะว่า Collabo Ranger ตามที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถปั้น Max ได้นะครับ ส่วน Ranger รอบนี้นะครับสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะจริงๆนี้สรุปไปหลายคลิปแล้วนะครับโอ้โห ID นี้เปิดได้มูล3ร่างเลยทีเดียว ค่อนข้างจะ มาเยอะเหลือเกินนะครับคือถ้าเกิด Ranger มันพอจะใช้งานได้บ้างเนี่ยมันก็ยังโอเคนะเพราะว่า drop มาเยอะมากครับทุกๆ ID นะครับแต่อันนี้คือเรียกได้ว่า เมิร์ดคัมซิวัลนะครับไปดูคลิปกันเอาเองแล้วกันนะเพิ่งลงคลิปรีวิวไปเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าดักบราวน์เนี่ยถ้าเกิดได้มามันก็พอใช้ได้ไม่ได้ถึงขั้นเก่งอะไรมากมายนะหลักๆก็จะเป็นพวก ความสามารถ hyper นะครับแล้วก็ damage ทะลุอมตะก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะถ้าได้มาอาจจะมีปัญหาเพราะว่าไฟเจอน้ำนะครับถ้าไปเล่นอยู่ในลีกที่ไม่สูงมากนักเนี่ยเจอธาตุน้ำเยอะนะครับก็อาจจะยืนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ลีกสูงเจอธาตุไม้เยอะมันก็จะใช้งานได้ดีนะส่วนตัวนี้นะครับไปดูคลิปกันเอาเองแล้วกันนะ โคนี่บินนะครับคือจริงๆมันก็ใช้งานได้นะครับ ID 3ของผมเนี่ยได้มาเนี่ยก็ถือว่าเล่นสนุกขึ้นนะ ID 4ได้มาเหมือนกันครับก็เล่นได้สนุกขึ้นแต่ตามที่บอกเนี่ยว่าถ้ามีตัวบินเนี่ยต้องคัดทีมนะครับต้องไปตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับถึงจะสู้ได้แบบสบายๆนะก็เล่นได้สนุกขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเจอตัวกันบินนะครับหลักๆเลยคือเจ้าแซลลี่นะครับแซลลี่หิมะนะครับบอกเลยว่าตัวนี้บินยังไงก็ไม่ผ่านนะไม่มีทางผ่านเลยนะครับคือเจอแค่ ตัวมูลผีจีนก็รอดยากแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะใช้งานไม่ดีมากนักนะครับในลีกสูงส่วนตัวเจมม่วงนะครับมันเป็นตัวเสริมทีมที่ดีแต่ตามที่บอกเลยนะครับว่าผู้เล่นทั่วไปเนี่ยได้มาคงใช้กันแค่เวล140นะครับและด้วยความที่ว่ามันเป็นสายไหวพริบนะครับก็อาจจะมีอาการตายง่ายบ้างแต่คราวนี้เนี่ยการเปลี่ยนร่างผมดูแล้วเจอหลายรอบมากนะครับมันเปลี่ยนค่อนข้างจะ ติดดีมากเรียกได้ว่าติดดีนะครับแล้วก็ skill กว้างแค่350จุดแต่ว่ามันมีการ โยน skill ไปที่กลุ่มหลังนะครับก็ประมาณเดียวกับตัวทนายนี่แหละก็เลยค่อนข้างจะอยากได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ใช้พวก ตัวบราวตัวตลกนะตัวตลกก็เปลี่ยนร่างช่วงนี้ก็ติดดีอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดอยู่ในลีกที่ไม่สูงมากนะครับ คือไม่ได้หมายความว่ามันเก่งกว่านะคือเจมม่วงดีกว่าแน่นอนครับเพียงแต่ว่า ตัวของบราวตัวตลกเนี่ยอยู่ในลีกไม่สูงมันก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะก็ยังติดดีนะครับID นี้ผมมีอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนใหญ่ผมย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ ID นี้นะครับคือผมจะ เร่งเอากบเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคมาอัปเดต ID นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับซีรีส์ตีเพื่อนมีน้องๆถามเข้ามาคงจะทำเป็นช่วงปลายเดือนนะเพราะว่า โคโรโบอันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะว่าเราไม่สามารถปล่อยข่าวเชิงลึกกันได้แล้วนะครับก็จะเป็นคลิปคุยกันทั่วๆไปนะใครไม่รู้ลองไปหาดูคลิปในช่องย้อนหลังดูด้วยกันนะของเดือนที่แล้วนะครับ7 บาปเลยทีเดียวนะครับแต่ถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นโคโรโบที่แบบว่าเจ๋งมากครับแล้วก็ Ranger ถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ถือว่าออกอยู่เหมือนกันคือแรกๆนี่คือแบบว่าโอ้โหเหนื่อยเลยนะเปิดทีหน้าซิดเลยนะครับแต่พอเริ่มมีช่วงที่มันปล่อยเนี่ยก็ออกอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เปิดได้ก็ยินดีด้วยนะผมมองว่าใช้งานได้ดีมากครับทั้งเมลิโอดัสแล้วก็คิงนะครับ collabo Ranger เดือนสิงหาคมก็คาดหวังนะว่าอย่างน้อยๆนะครับ Ranger ขอให้มันเจ๋งก็พอนะ collabo จะเก่าจะใหม่อันนี้ก็ต้องรอดูครับคือ collabo เจ๋งแล้วอะผมคิดว่ามันอาจจะไม่มาติดๆกันเนอะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกันเนอะอยากให้เก็บ ruby นะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่แบบว่าอ่ะทีมเริ่มจะโอเคแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบหาตัวอะไรเป็นพิเศษนะเพราะอย่างเจมม่วงนะครับเดี๋ยวมันก็มาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันสักนิดนึงนะ ID นี้นะครับจบเพชร2นะจริงๆสามารถดันขึ้นไปที่เพชร1ได้แหละเพียงแต่ว่า ผมนะครับไปเล่น ID อื่นนะ โอเคตีกับทีมนี้นะครับมีตัว การบินนะครับมีตัวธาตุไฟโหดๆทีมนี้ผมก็อาจจะสู้ไม่ได้นะก็ต้องหลีกเลี่ยงครับเทคนิคการคัดทีมตีนี่บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ ทีมนี้ไม่มีตัวการบินนะครับ มีธาตุไฟ2ตัวแบบนี้ผมก็จะสู้ยากนะเพราะว่าตัวหลักของผมเนี่ยภาคพื้นเนี่ย เป็นตัวไม้นะครับ ตัวไม้เราก็ไม่ต้องการเจอตัวธาตุไฟนะครับ ทีมนี้ธาตุไฟเป็นตัวนี้นะครับโอ้ตีบวกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวมาวัดดวงกันดีกว่า เขามีตัวแซลลี่บินใช่ไหมเรามีเอ็ดเวิร์ดบินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตีป้อม ได้ไวกว่ากันนะ คือแซลลี่ตีป้อมดีกว่าแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเป็นสายว่องไวนะครับ แต่คราวนี้ผมเนี่ยเอ็ดเวิร์ดบินแม็กซ์นะครับ เดี๋ยวใช้ step PVP ในการเล่นแล้วกันนะ โอเคเขาเอามาตาก่อนนะครับแบบนี้เราได้เปรียบแล้วเราก็แค่ส่องดูป้อมเรานิดนึงนะครับว่า ป้อมของเราเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แล้วก็ ใช้ไอเทมอมตะนะครับคือทุกอย่างเนี่ยต้องแบบมีเทคนิคนะ คัดทีมตีนะครับคัดทีมตีแล้วเนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นหน่อยแล้วก็ต้องใช้ step PVP นิดนึงนะแบบนี้ก็จะจบง่ายดายมากเลยนะครับ คือเห็นมีหลายคนเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบได้เล่นจริงหรือเปล่าได้เข้ามาดูจริงหรือเปล่าบางคนบอกว่า เนี่ยอยากจะกลับมาเล่นนะครับแต่แบบโอ้ยเกมนี้กาชาเกลืออันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไม่เถียงนะแต่คราวนี้มันก็มีจังหวะอยู่เหมือนกันแหละที่แบบว่าช่วงไหนมันปล่อยนะครับคือถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าควรจะต้องดูจังหวะดีๆนิดนึง มันก็มีจังหวะของมันอยู่นะครับที่เฮ้ยช่วงนี้เหมือนมันจะออกเราส่องดูชาวบ้านเขานิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้ออกเยอะหรือเปล่าเราก็เปิดตามกันไปนะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการเก็บสะสมตั๋วกาชานะครับแล้วก็รูบี้เนี่ยอันนี้สำคัญเนอะคือแบบว่า เวลาที่แบบเฮ้ยช่วงนี้เขาปล่อยกันแล้วเนี่ยเราก็ควรจะรีบไปเปิดตามมันก็ออกอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ออกนะครับ โอ้โหทีมนี้แม็กซ์เกิดทั้งทีมเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะคือจังหวะแบบเนี้ยพอเปิดแล้วเนี่ยมันได้มันได้เนี่ยเราก็ไปรอดนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นทางแก้นะว่าเจอกาชาเกลือเนี่ยทำยังไงนะครับก็อาจจะต้องเก็บและเปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นเพิ่มโอกาสใหม่ๆอันนี้แนะนำเลยนะแบบเพิ่มโอกาสใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะการเพิ่มโอกาสแบบจับคู่เนี่ยโอกาสออกมันจะเยอะนะครับอยู่ที่ว่ามันจะออกตัวไหนซึ่งมันออกดีจริงๆนะแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะไม่เยอะมาก แต่ผมใช้คำว่ามันพอจะออกนะครับไม่ใช่ว่าไม่ออกเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือแนะนำเลยทีเดียวนะครับคือสายฟรีมันอยู่รอดได้เนอะ อย่าง ID นี้นะครับ ID 6 ก็3 เดือนครึ่งนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยนะ3 เดือนกับอีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับก็เป็นไง2 max ครับ จบเพชร1ได้แล้วนะครับ แต่หลังๆนี่ เพชร2นะครับก็ต้องพยายามเปิด Ranger ตัวใหม่ๆได้เรื่อยๆนะไม่ให้มันแบบตกหลีกไปไกลกว่านี้นะครับนี่ตีป้อมครับโอเคพัดมาพัดกลับนะครับ นี่ครับเจอ L11 ครับเวลเข้าไปตำนานละเวลเราเนี่ย U45 นะครับแต่เราอาศัยการคัดทีมตีนะเนี่ย Ranger นะครับเขา ดูดีกว่าเราเยอะครับ แต่เราเรียกได้ว่ามาเหนือเมฆครับใช้ตัวบินตีป้อม ดังนั้นเนี่ยเทคนิคต่างๆในเกมมีเยอะนะอย่างที่บอกว่าเอาแค่ไม่โกงอย่างเดียวก็พอนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเปิดตั๋วกาชา ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องลุ้นอีกทีนึงนะหลังจากจบ stage event นะครับเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงว่าจะรอเจมม่วงเพิ่มโอกาสอีกทีนึงนะครับหรือว่าไม่เป็นไรเปิดไปเลยไม่เพิ่มโอกาสเดี๋ยวบทจะมามันมาเองนะครับส่วน ruby ไม่ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ID รองครับเก็บยาวๆทั้งหมดเลยนะให้มีไว้อย่างน้อยๆ600 ruby นะครับแล้วถ้าเกิดมันเปิดตัวมาใหม่ๆนะแล้วเพิ่มโอกาสนะครับอันนี้คือแนะนำเลยว่าควรจะรีบไปเปิดช่วงจังหวะเวลานั้นนะครับมันจะออกค่อนข้างดีเหมือนกันนะฉะนั้นสายฟรีเนี่ยต้องมีเทคนิคสักนิดหนึ่งนะครับใครที่คิดว่าเกมนี้โอ้โหกาชาเกลือคนเล่นน้อยเหลือเกินคนเล่นเยอะนะคนเล่นเยอะผมเทียบจากการที่คนมาดูช่องผมเนี่ย มันจะมีสถิตินะจำนวนครั้งนะครับจำนวนครั้งนะไม่ใช่จำนวนวิวนะครับจำนวนครั้งที่เปิดคลิปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยช่องผมเนี่ย 2-3 แสนนะเยอะนะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ถือว่าน่าจะเยอะมากอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเป็นหลักหมื่น ID นะครับก็เรียกได้ว่าคนก็ยังคึกคักอยู่แหละเพียงแต่ว่าเกมมันเปิดมา6 ปีแล้วนะก็มีคนเข้าคนออกอยู่เรื่อยๆนะครับใครคิดว่าจะเข้ามาเล่นก็เข้ามาเลยครับไม่ต้องรออะไรนะรอเดือนหน้าก็ได้ครับโคโรโบเรนเจอร์อันนี้คือแนะนำเลยว่าถ้าเข้ามาเล่นเดือนนี้เข้ามาเพื่อเก็บสะสมตั๋วกาชาแล้วก็ ruby นะครับแล้วก็ไปรอเปิดเดือนหน้าเนี่ยถ้าได้ตัวเจ๋งๆนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นไงได้เมลิโอดัสครับชีวิตก็สุขสบายเลยทีเดียวนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ